พร้อมทั้งรางวัลพิเศษอีก 4,000 บาท จากกรุงเทพมหานครซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรไพรัชครับรายนี้เก่งมากครับเก่งจริงครับจริงยังไงไม่จริงยังไงเราดูบนเวทีครับกรรมการ
นักมวยทั้งสองฝ่าย พี่เลี้ยงเสกคาถาให้ เที่ยงให้ชนะ
อย่ายืนรับนะอย่ายืนนะฟังกูนะ
ดูมวยมันมวยสนุกครับมาดูที่นี่ครับมวยประเพณีบุญครับพี่น้อง มีเดิมพัน ติดปลายรวมเลยครับมีรางวัลพิเศษติดปลายรวมทุกคน
อย่านิ่งอย่านิ่ง
รางวัลบอกก็เพิ่งเริ่มขึ้น
ก้าวไปเตะก้าวไปเตะ
ยอดหญิงทักทาย เนตรมณีทักทายตอบกลับ
ออกมาด้วยดิออกมาด้วยดิออกมาด้วยดิ
น้องจอ
ออกมาด้วยดิออกมาด้วยดิ ออกมาด้วยดิ
ใจขาทักทายกันไปก่อน
รูปร่างไม่หนีกันนะครับมวยคู่นี้ ยอดหญิงศิษย์อบตเก่งจากเกษตรสมบูรณ์ได้กว้างได้หนาแล้วก็ส่วนสูงนี่ใกล้เคียงกันมาก ส่วนทางด้านเนตรมณีทรงฤทธิ์ทรานสปอร์ต เนื่องจากว่าแกเป็นคนที่นักมวยขายาวครับก็ดูทำให้ตัวสูงขึ้นมาหน่อย เดินเข้าหาก่อนนะครับแชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือจะเปลี่ยน ต้องตามนะครับ48 กิโลกรัม
อย่าช้าดิอย่าช้าดิออกมาด้วยดิ
น้องเบียร์จอปิกล็อกครับขึ้นมานั่งรอนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะว่า เราไม่อยากให้พลาด สักครู่เดียว
ออกมาด้วยดิลูกออกมาด้วยดิ ออกมาด้วยดิออกมาด้วยดิ
ขอบคุณทุกทีมงานนะครับที่นำนักมวยมาร่วมรายการในวันนี้ขอบคุณทีมงานสทแม็กซ์ภูกระดึง จากอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย เป็นพันธมิตรที่ดี นะครับ ไม่เคยปฏิเสธในการพูดคุยนะครับ ไปสุดท้ายนี่ ยอดหญิงไป
ออกมาด้วยดิออกมาด้วยดิ
เอาชนะแก้วมณีมาที่แม็กซ์มวยไทยนะครับ ส่วนทางด้าน เนตรมณีก็เอาชนะ หยกเพชร สิทธิ์ช่างอูมาที่ อำเภอ แก้งสนามนางมาครับ แต่ว่าเดินดู ตอนที่ไม่ได้สวมชุดนักมวยไม่ได้ด้วยน้ำมันพันมือที่ดูเล็กๆครับ สำหรับเนตรมณี มาตอนนี้ดูช่วงแขนช่วงขาใหญ่มากครับ
เร็วหน่อยดิเร็วหน่อยดิ ออกมาด้วยดิออกมาด้วยดิ
แม่แกเดินกดดันรุ่นพี่นะครับเนตรมณี มีหมัด ต้องดูระยะยาวๆด้วยนะครับดูยาวๆเป็นยังไงฮะท่านผู้ชม หลังจากจบคู่นี้ ทราบผลแพ้ชนะเดี๋ยวเชิญคุณหมอ เอาบอกว่าไม่ผิดนะ เสาห้าขึ้นมาก่อนแล้วกันหนึ่งเป็นน้องเบียร์กับจอมพลิกล็อก ขอดูยอดยุคก่อนบอกโหดมันฮาก่อนยุ้ยมันขึ้นมาก่อนแล้วมันผิดคิว <laughs> ยุ้ยอยากเก็บตัวครับอยากเจ็บตัวนะ ชื่อน่ารักน่ารักแต่หน้าตามันโหดโหดครับ ขอดูคู่มวยยอดยุคก่อนนะครับมาเสาห้าขึ้นมาเลยแล้วก็ต่อด้วยคู่ของ น้องเบียร์กับจอมพลิกล็อก เทพนครเพชรตะวัน เพชรเงินทองตะเภาทอง เพชรประยักษ์กับเพชรภูหอเหลืออีกเยอะครับ ล้วนแต่ของดีทั้งนั้นเสาห้ามาเลยครับเสาห้า
ออกมาด้วยดิออกมาด้วยดิ
เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรก ของยอดหญิงศิษย์อบต.เก่ง จากเกษตรสมบูรณ์ เนี่ยไม่แตกต่างจากมวยชายนะครับท่านผู้ชมครับไม่แตกต่างกันเลยนะครับ
ใกล้ๆเร็วๆหน่อยดิเร็วๆ
ดูการเดินของ เนตรมณีแกพยายามเดินตัดพื้นที่ให้แคบครับตัดเวทีให้แคบลง
มาด้วยดิมาด้วยดิ
อยู่ที่ทางด้านยอดหญิงครับ จะยอมให้พื้นที่ตรงนี้ให้ทางด้านเนตรมณีแกใช้พื้นที่ได้ให้เกิดประโยชน์มากหรือเปล่า
อย่าจ้องดิอย่าจ้องดิ
ต้องยอมรับทีมงานเพชรไพรัชนะครับว่าเขาสร้างมวยมานี่เป็นมวยบู มวยเดินดี เดินแล้วมีเสน่ห์
ออกเลยแล้ว
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายของยอดหญิงนะฮะตอนนี้ เพราะว่าเนตรมณีนี้จะเดินดุเดินแรงเหลือเกินครับ นี่ฮะลูกเข่าโอ้โหแทงแบบเสียบแบบแหลมๆเจ็บๆ
ไวหน่อยพี่ไวหน่อย ออกเลยออกเลย มัดออกดิมัดออกดิ
นี่แหละครับลูกเข่ายัดไส้ลูกเข่าแหลมมาแล้วครับ เข่าแหลมของ โอ้ยมาอีกแล้วครับเป็นมวยเข่าครับเข่าล้วนๆครับ โอ้โหมาแทงดูการแทงครับดูลูกแทงครับ แล้วแกก็เดินต้อนมาแล้วมีไม่ใช่มีแทงเข่าอย่างเดียวครับมีหมัดด้วยครับหมัด 1-2 เอายับซ้าย ยับซ้ายแข้งขวาคืนด้วยหมัดแทงเข่าขวาคืนไปเอาละครับท่านผู้ชมครับ ครั้งที่สองที่มาแถวนี้นะครับ เดินดุเดินโหดมากครับหมัด 1-2 ของขวาครับมีต้องมีกันต้องมีแก้ นี่ครับเข่าซ้ายเสียบหมัดซ้ายต่อย เอาเสียบคืน เดินตื้อดีครับตื้อดีมากครับ เข้ามุมพักช่วงพักยกนี้ต้องมีการติวเข้มอย่างหนักเลยครับ พักยกครับพักแป๊บนึงครับพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมา
เสียงปิดไว้พอได้มาเปิดเสียงเขาเหินห้าเสียง ไหนปิดไว้ไหน ปิดเสียงไว้เนาะ ไหน แล้ว
นักมวยชกเสร็จแล้วท่านใดที่ยังไม่ได้รับค่าตัวมารับได้เลยนะครับ
เร็วกว่านี้หน่อยเร็วกว่านี้หน่อยลูก บอลก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้อง หายใจลึกๆหายใจลึกไม่หายใจบู ยกสามแล้วนะ
พี่เลี้ยงเราครับยกที่3
ให้เร็วกว่านี้หน่อยลูกให้เร็วกว่านี้หน่อย
เข้ามุมได้น้ำได้ท่าได้การวางแผนมาใหม่ดูเกมจะเป็นยังไงแต่ก็ยังเหมือนเดิมครับ วันนี้เป็นทางด้านของเนตรมณีครับเดินพยายามจะล็อกเล่นในให้ดูลักษณะอย่างนี้แล้วนี่ครับเป็นอาวุธที่ถนัดมากแต่ว่าตอนนี้ยอดหญิงก็ตั้ง ได้ตีขึ้นมาแล้วครับโอ้แต่ว่าลูกเข่าเข้าแหลมมาโต้ด้วยเข่าคือจะให้แทงข้างเดียวก็ไม่ได้นะครับเสียบมาเสียบคืน เป็นทางด้าน เอาละครับเสียบเข่า อ้าวแลกหมัด โอ้โหหมัดที่โดนหน้ามาหน้าแลกคืนนะครับ มีเอาหมัดมาช่วยนะครับตอนนี้ยอดหญิง อ้าวล็อกในเสียบแล้วต้องกันเอาไว้ก่อนครับ นี่ฮะลูกตี แหลมลูกตีแหลมครับลูกตีแหลมของเนตรมณีครับมีหมัดของยอดหญิง โอ้แต่ว่าเสียบลูกนี้ โอ้ดูเสียบแต่ละทีตอนนี้เป็นทางด้านยอดหญิงโดนก่อนแล้วดูโอ้โหต้องดูว่าถ้าท่านเนตรมณีโดนบ้างทนได้หรือไม่ได้เท่านั้นเองหมัด 1-2มันแรงมาแล้วครับมันมาแล้วมาแบบแรงๆแล้วครับ
เร็วๆดิเร็วๆดิ
โอ้แม่จะโดนหิ้วตีแต่ว่าความทนทานนั้นยอมรับเลยครับว่ายอดหญิงนี่ทนเหมือนกันครับทนแรงจริงๆครับแกร่งมากครับ โอ้แต่ว่าลูกเตะ ลูกนี้ก็โดนขนาดแค่เฉียวครับเสียบอีกแล้วครับ เนี่ยได้ เรียนรู้ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างครับ โอ้ลูกเตะขวานี่ขึ้นก้านคอ2 ดอกให้เห็นแล้วครับ แหมแกร่งจริงครับแรงจริงครับแกร่งจริงครับแข้งขวาอีกแล้วคืนด้วยหมัดแล้ว เอาละครับแข้งขวามาตัดลำตัว หมัดซ้าย แข้งขวาจะพยายามขึ้นก้านคอให้ได้ครับหมัด 1-2 มีหลายรูปแบบ แม่มาเป็นชุดเลยครับเนตรมณี เอาตัวรอดได้ไหมครับตอนนี้แชมป์เอาตัวรอดได้หรือเปล่าเอาเสียบคืนครับยังเถียงไม่เลิก หมดยกครับหมดยกที่3ครับโอ้โห เหนื่อยแล้วฮะอย่างนี้ต้องบอกว่าเหนื่อย
เหนื่อยแชมป์ก็เหนื่อยครับแต่ว่าคน
เสียโอเล่ครับเสา5มี 4,500 ครับ
ครับพี่น้องครับมวยมันๆครับมวยผลก็มามวยก็สนุก วันนี้นะครับ เงื้อ
มั่นใจหน่อยดิมั่นใจหน่อย
ขึ้นยก4ใช่ไหมครับ
วิดูสอง
แล้วครับ
แสดงว่า6 ทุ่มแล้วใช่ไหม มวยของเราเหลืออีก
ไม่เยอะครับอีก5คู่เอง
ออกเน้นๆหน่อยเร็วๆหน่อยลูกเร็วๆหน่อย วิ ฟังครู
ยก4ต้องยอมรับอยู่อย่างนึงครับว่าความอดทน ร่างกายของทางด้านยอดหญิงนี่แกร่ง เพราะว่ามีน้ำอดน้ำทนที่เจออาวุธหนักๆก็ยังทนได้ครับแต่ว่าในความที่ เนตรมณีแกแบบมีลูกหนักคือลูกเข่าครับ ไม่ใช่มีหมัดหนักอย่างเดียวครับมีเข่าด้วยครับแล้วก็พยายามต้อนมาตั้งแต่ยกแรกและลูกแข้งนะครับที่พยายามจะหมายปลายคางเนี่ยมีหลายครั้งให้เห็นแล้วครับ เนี่ยฮะพาไปไหนไปด้วยแล้วครับต้องไปแล้วครับตอนนี้ ดึงกันลู่ลมไปด้วยแล้ว โอ้ยโดนเข่าแหลมแหลมนี่แกแทงแหลมไม่แทงเจ็บครับ หัวใจสู้จริงๆครับโอ้กรรมการบอกพอแล้วพอ ทำถูกนะครับทำถูกแล้วครับทำถูกแล้วตอนนี้เชิญคุณหมอสุภวิทย์บุญขันครับบนเวทีขึ้นคาดเข็มขัดให้กับแชมป์นะครับ เดี๋ยว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมไม่เข้าไปให้คุณหมอสุภวิทย์คาดเลยครับ อยู่ข้างหลังครับ